หลังจากที่นักธุรกิจหนุ่มเบนซ์ อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีของนักแสดงพิธีกรสาว แพท ณภา ตันตระกูล ถูกปล่อยตัวหลังจากศาลฎีกายกฟ้องคดีในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด แต่ในส่วนข้อหาฟอกเงิน จำคุก สาม ปี สี่ เดือน ซึ่งเบนซ์เข้าเรือนจำสี่ปีเศษ และได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา ล่าสุดเพจอีกี้ของแท้ จูบูจูบู เผยข่าวดีว่าเบนซ์ เรซซิ่ง เตรียมอุปสมบทในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ โดยบวชหนึ่งพรรษา ซึ่งทางเพจโพสต์ภาพของเบนซ์ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเบนซ์ เรซซิ่ง เตรียมตัวอุปสมบทหนึ่งพรรษา เดือนกรกฎาคม หรือในวันเข้าพรรษานี้ อนุโมทนาสาธุค่ะ ซึ่งหลังจากที่เพจได้โพสต์ไปเบนซ์ เรซซิ่ง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบพระคุณครับ พร้อมทั้งใส่อีโมจิยกมือไหว้ หน้าซึ้งและหัวใจ ในขณะที่นาฟฉัตรนั้น หลานสาวของแพทณปภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า สาธุ เก้าสิบเก้า และแท็กไปที่ เฟซบุ๊ก ของเบนด้วย เบนซ์ เรซซิ่ง มีชื่อจริงว่า อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช คอยอแต่งงานกับนางเอกสาวแพทณภา และทั้งคู่ได้จัดงานแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน คือน้องเรซซิ่ง ก่อนที่แพทจะประกาศเลิกรากับเบนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอาญามีคำพิพากษาให้จำคุกเบนซ์ เรซซิ่ง เป็นเวลา แปด ปี ฐานร่วมกันฟอกเงิน คดีเครือข่ายไซซานะ นักค้ายาเสพติด และให้ยกฟ้องข้อหาสนับสนุน หรือช่วยเหลือ หรือสมคบกันค้ายาเสพติดตาม พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ และพระราชบัญญัติมาตรการในการป้องกันและปรามยาเสพติด วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา เบนซ์ เรซซิ่ง นายสรรเสริญ รสานนท์ หรือเน็ต และนางสาวอังสุพรอีนา หรืออุ้ม สองสามีภรรยา เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดฐานร่วมกันสนับสนุน หรือช่วยเหลือ หรือสมคบกันตั้งแต่ สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมกันฟอกเงิน จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวออกจากเรือนจำได้ในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบหก